สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกันนะครับกับโรงกลึงสอเจริญชัยนะครับ สาขาที่หนึ่งแล้วก็สอเจริญชัยโลหะกิจนะครับ สาขาที่สองนะครับ ตัวนี้จะทำประกอบที่สาขาที่สองนะครับ จะเป็นอูประกอบนะครับของสาขาที่สองนะครับ วันนี้ทางร้านก็จัดส่งนะครับ เป็นสาลี่บรรทุกอ้อยนะครับ ตัวนี้จัดส่งมอบให้กับลูกค้านะครับตำบลยางหล่อนะครับ อำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ ขนาดตัวรถนะครับคัสซีจะเป็นรางน้ำหน้าห้านะครับ เสริมด้วยรางน้ำหน้าสามนะครับ เพลาจะเป็นเพลาร้อยสิบนะครับ กระทะใหม่ยางเปอร์เซ็นต์นะครับ ขนาดของตัวรถนะครับอยู่ที่ความกว้างนะครับสองเมตรนะครับ ความยาวสี่เมตรนะครับ ความสูงหนึ่งเมตรนะครับ เพลาร้อยสิบนะครับ กระทะใหม่ยางเปอร์เซ็นต์นะครับ ยางก็ทางร้านคัดเกรด A นะครับ ให้กับลูกค้านะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจก็สามารถโทรติดต่อสอบถามได้นะครับ ที่โรงกลึงสอเจริญชัยนะครับ และก็สอเจริญชัยโลหะกิจนะครับ ก็สามารถ โทรติดต่อสอบถามได้นะครับ หรือจะเข้าไปรับชมนะครับ อยู่ที่ช่องทางมีทั้ง ช่อง YouTube นะครับ ชื่อโรงกลึงสอเจริญชัยนะครับ แล้วก็ทางเพจ Facebook นะครับ ชื่อโรงกลึงสอเจริญชัยนะครับ แล้วก็สอเจริญชัยโลหะกิจนะครับ ก็ฝา ฝากติดตาม ผลงานของทางร้านด้วยนะครับ วันนี้ทางร้านก็ขอจัดส่งมอบให้กับลูกค้านะ